มาดูใกล้ๆเนี่ย มันอยู่ลึกใช่ไหมจะมีทั้งไขพังผืดมีทั้งอะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยพังผืดทั้งนั้นเลยเนี่ย มันอัดเข้าไปเลยเนี่ยจนสะบ้าไม่ขยับเราต้องงัดขึ้นมาได้งัด เนี่ยต้องใช้การงัด เจ็บไหมป้า เจ็บเหมือนกันนะต้องงัดเนี่ยต้องดึงขึ้นให้ได้ไงจนกว่ามันจะคลาย เนี่ยเริ่มได้แล้วเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะอันนี้ต้องงัดขึ้นมา อืม เนี่ยดูสิเห็นไหมรูหนาความหนา พวกนี้ต้องใช้ไอ้น้ำน้ำมันด้วยนะเราก็ต้องงัดมันนี่ไงเห็นไหม งัดงัด ใช้พลังเยอะดูดูดู เส้นมืออาจารย์เห็นไหมขึ้นเต็มเลยเพราะใช้พลังเยอะมากยังงัดไม่ได้อะ อืม งัดไปงัดมามันดังปึ๊กเลยนะเพราะว่ามันอะไร มันแข็งมากจน จนมัน มันเกาะเยอะเนี่ยอันนี้มากกว่าเป็น ระยะสี่อ่ะจะเป็นอย่างเงี้ย นะเราต้องพยายาม นะ งัดมากๆนั่นแหละ นะ กว่าจะขึ้นได้มันใช้เวลาเหมือนกันนะ อืม เนี่ยต้องงัด อืม อืมนะจับเลย จับไป อ๋อแล้ว